แต่ตัวนะครับในคู่ที่หนึ่งห้าเป็นแบบโดยเป็นเซ็นเตอร์ส่งเข้าร่วมสนาม
ครับ ขออภัยนะฮะ ในคู่นี้ เป็นการพบกันระหว่างทีม
พร้อม เริ่ม
ชัยภูมิ โอ เอ Center นะครับ กับทีมขุนโจรมวยป่าฮะ ตามรายชื่อที่ สอบถามมาได้นะครับ ทีมชัยภูมิ โอ้โหชื่อยาวนะฮะเอาไงดีเอ่ย ก็เอาเป็นว่าทีมชัยภูมิดีกว่าเนาะสั้นๆครับ แต่ชื่อเต็มก็คือทีมชัยภูมิ โอ เอ Center Group นะครับในฝั่งภูมิยาชุดสีขาวนะฮะหมายเลขสิบแปดก็จะเป็นเจ้าโบสุวิชาธาราครับ หรือทีมชาติไทยฮะ ส่วนตำแหน่งหน้าหมายเลขสิบหกนะครับก็เป็นท๊อปจันทร์นะครับ พบกับทีมขุนโจรมวยป่า จากบุรีรัมย์ ตอนนี้ ก็เป็นครูก้องนะครับครูก้องกับเจ้าปลั๊ก ทบส่วนอีกหนึ่งท่านที่สำรองอยู่ก็เป็นเจนกนะฮะ โอ้โหนี่
แล้ว
ชั้นนำเลยนะครับไม่มีชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเลยฮะแต่ละท่าน เจ้าโบเสิร์ฟลูกนี้ครับเอาละครับครูก้องเปิดปลั๊ก ชงแบบนี้ก็เรียบร้อยฮะ
สองหนึ่ง
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อหนึ่งครับขุนโจรมวยป่าขึ้นนำฮะครูก้องเสิร์ฟมาครับเอาละครับท๊อปจันทร์จับชงให้เจ้าโบสุวิชา โอ้ลูกนี้เตะไม่ข้ามครับ
หนึ่งสาม
แต้มอยู่ที่หนึ่งต่อสามดูครับโอ้โหเจ้าปลั๊ก ทบฮะ โอ้ชงลูกนี้ ลึกไปนิดนึงนิดนึงฮะครูก้องเตะไม่ได้ครับลูกไม่ข้ามเป็นแต้มของทีมชัยภูมิ
สาม สอง
แต้มอยู่ที่สามต่อสองครับ ปลั๊ก ทบฮะธนุศาสตร์วิโรจน์นะครับ โอ้กรรมการบอกว่าเหยียบเส้นเสิร์ฟครับฟาวเป็นแต้มของชัยภูมิครับ
พร้อมครับ สามเท่า
แต้มอยู่ที่สามเท่าจะโบเสิร์ฟลูกนี้เปล่านะครับลูกนี้สั้น
สี่ได้
เปิดไม่ทันแล้วครับครูก้อง
สาม สี่
แต้มอยู่ที่สามต่อสี่ครับ ท๊อปจันทร์จับชงให้เจ้าโบสุวิชาลูกนี้คอมบล็อกสิครับ
สี่ได้ ห้าสาม สี่สี่ได้ สามหก
แต้มตอนนี้คุณโจรขึ้นนำนะฮะสามต่อหกครับแต่ปักเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม
สี่ ได้
เป็นแต้มของชัยภูมิครับ
เจ็ดสาม
เอ่อ โอ้โหต้องขอแพ้ ผมก็ฟังแต้มผิดนะฮะ
เจ็ดได้ สี่เจ็ด
แต้มตอนนี้คุณโจรตามอยู่สี่ต่อเจ็ดนะครับขออภัยฮะเอ่อพอดีผมฟัง
คุณเจ็ดเลย
เสียงลำโพงสองสนามคู่กันนะครับขออภัยครับขออภัย
เจ็ด ห้า
สวัสดีครับสวัสดีครับชออูโมดิฟายสวัสดีครับสวัสดีครับ ลูกนี้ครูก้องเตะห่างนิดนึงครับประคองเอาฮะคราวนี้เปิดได้ชงได้ครับ โบสุวิชาเหยียบลูกนี้จะปักยังเกี่ยวได้อยู่ครับโอ้โหใครจะได้ครับ
คุณเจ็ดได้
โอ้สุดท้ายแล้วกลายเป็นแต้มของคุณโจรมวยป่าฮะ เพราะว่าเจ้าโบสุวิชาไปฟ้าตะข่ายนะครับ สวัสดีครับน้องเกียรติน้องเกียรติสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ่อไม่ไม่ไม่มาเที่ยวที่สนามนะฮะ น้องเกียรติหรือว่าจะรอ พาค่ำ ที่ถนนคนเดิน
หก เจ็ด
แต้มตอนนี้ขยับมาแล้วฮะหกต่อเจ็ดครับคุณโจรไม่ป่า อีกแต้มเดียวจะทันนะครับ ทันไม่ทันฮะเข้าช่องซ้ายท๊อปจันทร์เปิดไม่ดีนะครับลูกนี้อุ๊แต่ว่าเจ้าโบสุวิชายังแก้ไขข้ามไปได้ครับเอาละฮะตั้งหลักกันใหม่ครับขุนโจรมวยป่าลูกนี้ว่าไง
สอง
กรรมการบอกว่าออกนะฮะเอาแล้วครับ
เออ
อยู่หนองไผ่ชัดเจนอ๋อครับครับครับ
หยุดครับ หมายเลขหนึ่งครับเชิญครับ หมายเลขหนึ่งคุณโจรครับเชิญครับ
เอ่อ เป็นกำลังใจให้โอ้สวัสดีครับพี่ต้นสวัสดีครับพี่ต้นขอบคุณครับพี่ต้นขอบคุณครับ ก็ได้กำลังใจดีๆจากพี่ๆน้องๆเนี่ยแหละฮะที่ ที่มีกำลังใจทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ
พร้อมครับ หก แปด
สวัสดีครับน้องรันเพิ่งเสร็จงานเพิ่งเสร็จงานแล้วมาไหมรันเข้ามาไหม เข้ามาไหมเอ่ยถ้าเข้ามาที่สนามก็มาเลยเดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวช่วงเย็นที่จะไปถนนคนเดินไหมหรือยังไงแจ้งมาด้วย ยังเหลืออีกหลายคู่ยังเหลืออีกหลายคู่มาทัน
เก้าหก
แต้มตอนนี้อยู่ที่เก้าต่อหก เอาละฮะ จะปักธงให้ครูก้องลูกนี้โอ้โหดูดิครับเตะ โนนะฮะคอมบล็อกเลยนะครับ ครูก้องขุนโจรมวยป่าจากบุรีรัมย์นะฮะ เดินทางมาไกลครับ ก็นำทีมมาโดยเสียนก แล้วก็ทีมงานนะฮะ
พร้อม เจ็ด เก้า
แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อเก้า ช่องซ้ายโอ้โหเอาละครับเสิร์ฟสวยครับท๊อปจันทร์เปิดไม่ได้นะฮะเป็นแต้มให้คุณโจรมวยป่าขยับขึ้นมาแล้วฮะ เอาละครับเว้นระยะห่างแค่แต้มเดียวนะครับเนี่ยนะฮะตะกร้อในระดับนี้เวทนี้ครับ ฝีไม้ลายมือนี่ไม่มีใครหนีใครนะฮะ ประเภทว่าเบียดเสียดคู่ขี้สูสีหนีแพ้ประมาณนั้นเลยนะครับ
เก้า แปด
แต้มตอนนี้อยู่ที่ เก้าต่อแปด เอาละฮะเคาะไปเบาๆครูก้องเปิดจะปักธง โอ้โห เตะลูกสะท้อนไวจริงๆฮะครูก้องหมายเลขสองครับ จากค่ายขุนโจรมวยป่า จะไปช่วงบ่ายโมงทันไหมโอ้ทันทันรันเพราะว่า สวัสดีครับลุงโพธ นครสวรรค์ชัดเจนขอบคุณครับทันทันรันเพราะว่าเขาใช้ที่เมื่อเช้าที่ฝ่ายจัดเขาแจ้งชี้แจงเนาะคือในรอบนี้ จะ ทีมที่ทีมผู้ชนะจะ เอาขึ้นไปยืนไปก่อนแล้วก็จะมีในรอบทีมผู้แพ้มาจับฉลากเจอกันอีก แล้วก็ ในทีมที่ ผู้แพ้ที่ชนะเข้ามานะฮะก็จะมาจับฉลากใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อเตะให้เหลือแปดทีมโอ้อีกหลายคู่น้องรันมาเลยมาเลยทัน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  นะฮะดูเกมกันต่อแต้มตอนนี้โอ้โห เสิร์ฟออกข้างไปเยอะครับท๊อปจันทร์ แต้มตัวนี้อยู่ที่สิบเท่าเนี่ยนะฮะ อีกห้าแต้มยังไม่รู้นะครับว่าใครจะเก็บเซตได้ดูเนี่ย ระดับนี้จับชงกันนิ่งๆครับแบบนี้เอาละครับ คราวนี้ติดบล็อกครูก้อง โอ้โหในช่วงท้ายกลายเป็นขุนโจรพลิกขึ้นนำบ้างแล้วครับ
สิบ สิบเอ็ด คุณโจได้แต้ม
ลูกนี้เสิร์ฟออกหลังฮะเป็นแต้มของขุนโจรมวยป่า โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ตามมาจนต้นเซต
ประจำที่
ตอนนี้ในช่วงปลายเซตกลายเป็นขุนโจรมวยป่าขึ้นนำแล้วครับเอาละฮะแต่ก็ต้องดูกันยาวๆฮะว่าจะล็อกแต้มกันได้ไหมครับ เพราะว่าผัดกันเปลี่ยนเปลี่ยนเสิร์ฟกันคนละครั้งนะฮะ
สิบสอง สิบ
แต้มอยู่ที่สิบสองต่อสิบครับล็อกได้หรือไม่ได้ฮะชัยภูมิ โอ เอ เซ็นเตอร์ครับท๊อปจันทร์ชงให้โบว์สุวิชาลูกนี้
ดี
เอาละครับยังล็อกแต้มได้อยู่
ชัยภูมิได้แต้ม สิบเอ็ด สิบสอง
แต้มอยู่ที่สิบเอ็ด ต่อสิบสองทันหรือไม่ทันฮะ
คุณโจได้
โอ้โหลูกนี้ออกไปนิดนึงครับเป็นแต้มของคุณโจรไม่ป่า
สิบสามสิบเอ็ด
แต้มอยู่ที่สิบสามสิบเอ็ดครับ ปลั๊ก ทบเสิร์ฟมาหน้าซ้ายท๊อปจันทร์จับชงให้โบว์สุวิชาลูกนี้ เตะทัดบล็อกล็อกแต้มได้ เอาละครับขยับขึ้นมาอีกครับ
สิบสองสิบสาม
แต้มอยู่ที่สิบสองสิบสามครับ แต้มเดียวนะฮะทันไหมครับหรือจะโดนล็อกหนีห่างไปอีกหนึ่งแต้มต้องดูเกมเตะลูกนี้เรียบร้อยครับ ขึ้นนำแล้วก็ขึ้นแท่นในเซตแรกไปที่เรียบร้อยฮะคุณโจรมวยป่า
ที่ครับ อีกแต้มเดียว
อีกแต้มเดียวจะเกมครับในเซตแรกระหว่างคุณโจรไม่ป่ากับชัยภูมิ โอ เอ เซ็นเตอร์กรุ๊ป
สิบสอง
สิบสี่สิบสองครับ จะล็อกได้ไหมฮะ เอาละครับครูก้องเสิร์ฟไม่ข้ามเป็นแต้มของชัยภูมิ ก็ต้องอยู่ที่ลูกเสิร์ฟของท๊อปจันทร์ลูกนี้นะฮะถ้าทำงานนะครับ ก็มีโอกาสได้ดิวนะครับ แต่ถ้าโดนคุณโจรมวยป่าล็อกได้ก็ปิดเซตแรกฮะ จังหวะนี้แหละครับ เสิร์ฟไปฮะเอาแล้วครับครูก้องเปิด ปักชงแตะหยอดแบบนี้เรียบร้อยครับ ในเซตแรก
นักกีฬาที่หลังครับ
เป็นทีมคุณโจรไม่ป่าครับจากบุรีรัมย์เอาชนะทีม ชัยภูมิ โอ เอ เซ็นเตอร์กรุ๊ปไปได้ก่อนนะครับ
สองทีมพร้อม
กำลังจะเริ่มเกมในเซตที่สองนะครับ ตอนนี้คุณโจรมวยป่า เปลี่ยนฝั่งมาอยู่ทางฝั่งผู้บรรยายฮะ ส่วนทีมชัยภูมิก็อยู่ในฝั่งตรงข้ามครับ จะปลั๊ก ทบเสิร์ฟลูกนี้เอาละครับโบสุวิชา โอ้โหเตะติดบล็อกครูก้องครับ
สิบสี่ สิบหก ศูนย์ หนึ่ง
แต้มศูนย์ต่อหนึ่ง สวัสดีครับ
สิบตัวได้
สวัสดีคุณ เป้งวัดศรี ชอบครับแชร์แล้วครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากฮะ เอ่อช่างน้อยสวัสดีครับช่างน้อยตรงไหนเอ่อสนามที่ ที่อยู่ในสวนสาธารณะหนองแคน้อยเอ่อ ที่ที่น้อยมาเขาก่อนนั่นอยู่ อยู่ข้างนอกใช่ไหม แล้วมันจะมีโรงยิมอยู่ข้างๆเนี่ยในโรงยิมนี่เลยน้อยเข้ามาที่ในโรงยิมนี่แหละครับ สวัสดีครับน้องเจ๊กสวัสดีครับ ไต้หวันชัดเจนไหมเอ่ยเออมันจะมีแสงเข้ามาหน่อยนะครับ ในโรงยิม แชร์ให้แล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ น่ารักมากครับน่ารักมากครับสำหรับน้องเจ๊กครับโอ้โห เป็นกำลังใจอย่างดีเลยนะฮะเสมอมา
ศูนย์ สาม
แต้มตัวนี้อยู่ที่ศูนย์ต่อสามครับครูก้องเปิดลูกนี้จะปลั๊ก ทบชงไปให้ครูก้องดูดิครับ เอาละฮะติดบล็อกล้นมาปลั๊กชงอีกครั้งหนึ่งโอ้ต้องเตะถึงสองครั้งสองครานะฮะกว่าจะได้แต้มกันนะครับงานนี้ แข่งกี่วันครับถึงเย็นไหมเอ่อตามที่ฝ่ายจัดของ thai pbs แจ้งเมื่อเช้า ก็คือในช่วงช่วงภาคกลางวันภาคเช้าเนี่ยนะที่เริ่มแข่งมา เอ่อตอนนี้ จะเตะ ทั้งหมดให้เหลือแปดทีม จะเสร็จกี่โมงก็ยังไม่ทราบนะอาจจะบ่ายสองบ่ายสามยังไงก็ไม่ทราบแล้วก็จะหยุดทำการแข่งขัน แล้วในช่วง สิบเก้านาฬิกาตามกำหนดการที่เขาแจ้งนะครับอันนี้ตามนั้นนะฮะแต่อาจจะมีเลทหรือไม่เลทเพราะว่า จะไปใช้สนามชั่วคราวช่างน้อยก้องกับปลั๊ก ทบ พบกับทีมชัยภูมิ โอ เอ เซ็นเตอร์กรุ๊ป ก็เป็นเจ้าโบสุวิชาแล้วก็ท๊อปจันทร์นะฮะ โอ้โหงานนี้ถ้าใครไม่ได้ชมนี่เสียดายเลยนะฮะระดับต้นๆของประเทศเลยนะครับ
ถึงตัวได้
ระดับ เอ่อคู่หน้าเดิมพันเดินเดินสายกันเลยฮะ ก็มากันหลากหลายนะครับ โอ้โหตอนนี้แต้มคุณโจนไม่ปาขึ้นนำไปแล้วหกต่อศูนย์ครับ ลูกนี้ลึกนิดหนึ่ง ตีหัวแก้ไข
หนึ่ง หก
โอ้โหล้นไปแบบนี้ท๊อปจันทร์ตีหัวจังหวะเดียวไม่รอแล้วครับ ไม่รอเปิดรอชงนะฮะโอ้โห
หก สอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อสอง เปิดช่องสายโอ้โหสวยงามครับ
ได้แต้ม
ท๊อปจันทร์เปิดไม่ได้ฮะลูกนี้ เนี่ยนะครับต้องชมฮะเจ้าปลั๊ก ทบครับ เสิร์ฟไปนี่เนียดเน้นไปเลยนะฮะ
สอง เจ็ด
แต้มอยู่ที่สองต่อเจ็ด ค่อนข้างห่างนะครับโอ้โหครูก้องเปิด โถงเตะลูกนี้เรียบร้อยฮะ ก็ถ้าใครที่เป็นแฟนของตะกร้อเดิมพันก็จะทราบกันดีนะฮะแต่ละท่านนะครับ
แปด
ก็
สอง
เรียกว่าระดับเดิมพันกันทั่วประเทศเลยนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโซนกรุงเทพนะครับที่จัดตะกร้อเดิมพันกันบ่อยๆฮะ
ชัยภูมิได้แต้ม
เราจะเห็นหน้าค่าตานักเตะ รุ่นนี้ กันหลายท่านเลยนะครับเนี่ยนะฮะ
สาม แปด
แต้มตอนนี้อยู่ที่สามต่อแปดต่อแปดนะครับชัยภูมิตามลูกนี้เสิร์ฟออกหลังครับ
ได้แต้ม
เจโบสุวิชาธารานะ
ห้า สาม
แต้มอยู่ที่เก้าต่อสามครับ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามฮะปลั๊ก
ชัยภูมิได้แต้ม
ทบ
สี่ เก้า
แต้มอยู่ที่สี่ต่อเก้าท๊อปจันทร์เสิร์ฟมาครับเจ้าปักเปิดชงให้ครูก้องลูกนี้ทัดบล็อกเอาแล้วครับ โอ้โหแต่ว่าน่าเสียดายครับลูกนี้ล้นฮะ เจอครูก้องสวนจังหวะเดียวไปเลยฮะ โอ้โหถ้าไม่ล้นนี่เจ้าโบสุวิชามีโอกาสที่จะล็อกแต้มนี้ได้นะฮะ นี่แหละครับตะกร้อในระดับนี้เวทนี้ฮะก็อยู่ที่การ ชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบกันแล้วครับฝีมือนั้น
สิบ
สูสี
สี่
พอๆกันเลยนะครับ
สี่สิบเป็นแรก
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับครูก้อง
ห้า สี่
ลูกนี้ยังเปิดได้ชงสวยๆงามๆแบบนี้แต่หยอดครับเอาแล้วงัดขึ้นมาโบสุวิชาเลยลูกนี้เจ้าปักยังเกี่ยวได้และชงได้อีกครั้งหนึ่งก้องบุรีรัมย์โอ้โห เตะล็อกแต้มให้ขุนโจรมวยป่า เรียบร้อยดีฮะ ดูดิครับโอ้โห ต่างฝ่ายต่างเก็บเกี่ยวกันได้นะฮะแต่สุดท้ายก็กลายเป็นแต้มของขุนโจรมวยป่าครับ
สวัสดีครับ สิบเอ็ด ห้า
แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อห้า เอาละครับท๊อปจันทร์ชงให้โบสุวิชาลูกนี้ เตะทัดบล็อกล็อกแต้มได้เช่นเคยครับ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงฮะ
หก สิบเอ็ด
แต้มอยู่ที่หกต่อสิบเอ็ดจะทันไหมฮะชัยภูมิ โอเอเซ็นเตอร์กรุ๊ปครูก้องจับเองลากเองแล้วครับลูกนี้แก้ไขข้ามมาเอาแล้วฮะ จับชงแบบนี้
ชัยภูมิได้แต้ม
โอ้โหคราวนี้ติดบล็อกเจ้าโบสุวิชาบ้างแล้วครับครูก้องเป็นแต้มให้ชัยภูมิขยับขึ้นมาอีกนิดนึงฮะ แต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โหสวยงามครับ ท๊อปจันทร์นี่ไม่มีโอกาสเปิดเลยฮะเปิดปิ้นหลายครั้งแล้วนะฮะ โอ้โหต้องชมครับ ทั้งครูก้องทั้งปลั๊ก ทบนะฮะ เสิร์ฟเอสหลายลูกเลยนะครับ
เจ็ดสิบสอง
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสิบสองครับ ดูฮะโอ้โหการเปิดแต่ละครั้งครับนิ่งมาก แบบนี้ก็เรียบร้อยเช่นเคยฮะ โอ้โหเปิดนิ่งชงนิ่งครับ ลูกเตะนี่เรียบร้อยทุกลูกนะฮะระดับฝีมือครับ ยังยังยัง
สิบสามเจ็ด
ไปหาไม้มาพาดเดี๋ยวก็บุญเลยเนี่ยมันไม่มีผมไปหาไม้มาพาดมันก็เลยยุบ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  ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แก่แล้วนะพี่ ยังยังยัง
แปดสิบสาม
แต้มตอนนี้อยู่ที่แปดต่อสิบสามครับโอ้โห ถ้าโดนล็อกลูกนี้ก็เรียบร้อยฮะขึ้นแท่นแล้วครับ ค่อนข้างห่างแบบนี้แล้วก็ ระดับนี้นะฮะคงเปอร์เซ็นต์โอ้โหตามยากนะถ้าตามได้ก็ต้องมีปาฏิหาริย์พลิกล็อกกัน สวัสดีครับพี่พยอม บอลประปาเตะไปเรียงครับ บอลเตะคู่แรกสนามสองก็เก็บเก็บเก็บชัยไปได้นะครับเก็บชัยไปได้ฮะ พอดีผมจังหวะคู่แรกผมถ่ายสนามสองเป็นเจ้าบอลพอดีครับ เอ่อต้องต้องชี้แจงอย่างนี้ครับพี่พยอมที่ที่ฝ่ายจัดเขาชี้แจงเมื่อเช้าก็คือว่ามีทั้งหมดสิบหกทีมใช่ไหมครับ ในรอบนี้ใครชนะเขาใช้ประกบคู่เลยฮะหนึ่งสองสามสี่ เอ่อใครชนะก็เอาขึ้นไปรอไว้ก่อนครับแปดทีมแล้วก็จะเป็นในรอบ ทีมผู้แพ้
ผมเชิญได้
มาจับฉลากเจอกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อเตะแก้ตัว
ครับเชิญ เจ้าหน้าที่ทีมผู้เล่นสำรองทั้งสองทีมครับ
ก็ผลการแข่งขันเดี๋ยวนะฮะขออนุญาตครับผลการแข่งขันเป็นทีมบุรีรัมย์ คุณโจรไม่ป่าจากบุรีรัมย์นะฮะเอาชนะทีม
ที่สอง
ชัยภูมิ โอเอเซ็นเตอร์กรุ๊ปไปได้นะครับ